เซอร์ไพรส์ครับผม
น้องร้องไห้นะครับผมแบบว่ากีตาร์นี้ตกลงมันยังไงกันแน่ครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ครับผมเมื่อสองวันก่อนนะครับเป็นวันเกิดของน้องชายของพี่โพนี่ที่แท้ทรูครับผม วันนี้เราจะจัดหนักให้สักหน่อยนึง
นั่นน่ะ
ก็นั่นแหละครับจะได้เห็นน้องชายของพี่โพนี่สักทีครับผม
ใช่
นี่ทุกคนวางแผนรู้หมดแล้ว ทุกคนก็ตามปกติ
อ่าปกติปกติอ่า
ของขวัญ
ไม่ต้องมีอะไร
อุ้มมาเลยพร้อมมาเลย
นี่ปกติกัน
ก็นี่คือบรรยากาศในงานปาร์ตี้เรานี้นะครับเราจะนี่ก่อน
ถูกลูกโป่งสิคะ
ไม่
อ้าวไฟเตรียมกระเป๋ามานอนด้วยเหรอ
ฮะใช่
ไม่มีห้องนอน
ไม่มีห้องนอนเนอะ
กับสระว่ายน้ำไง
ไม่ได้
ผมจะนอน
เดี๋ยวพี่ไปส่งบ้าน
อ๋อ
เดี๋ยวพี่ไปส่งบ้าน ไป เร็วเร็วเร็ว
ไม่ใช่
ไหม
นะ เฮ้ยทำไมพูดไม่รู้เรื่องอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้พี่รับมา กลับบ้านกลับบ้านนะ เฮ้ยกลับบ้าน กลับ
กลับเด้อมันปาร์ตี้ของผู้ใหญ่อ่ะ เร็วกลับบ้าน
กลับเลยไปเลย พี่ให้สองช้อยเท่านั้นอยู่ในห้องสองชั่วโมงรอพี่ถ่ายเสร็จกลับกลับบ้านสองข้อนี่แหละอ่ะ
สองชั่วโมงก็ได้
อ่ะมา
โอ้
ไป
เลยครับ
ไปเลยอยู่สองชั่วโมง
เอาอันนี้ไปด้วย
เข้าไป
ปิดปิดเข้าแล้วปิดประตู
เร็วเร็ว
เร็วเข้ามา
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะคะ อะไร เป็นไม่จบจบไม่จบจบ
นี่
อันนี้ของ
กระเป๋าสุ
ซุปเปอร์มี
กระเป๋าสุพีม
ซุปเปอร์มี
พี่ปอ
ซุปเปอร์มี
พี่ปอเป็นคนซื้อให้ครับผม
นะของพี่ปอ
เอาไปเลยสองสี
รองเท้ารองเท้าอาดิดาส
อ่า
เอาเปิดดูก่อน
ข้างใน
ข้างในเป็น
ไนกี้
ของแท้ครับผมกล่องอาดิดาสข้างในไนกี้
นี่คือของแท้
และนี่นะครับของพี่รอน
อ่าพี่รอน
พี่รอนเป็นคนสอนกีตาร์ผม
อ่าเฮ้ย
เฮ้ยอะไร อุ้ยข้างในกล่องยังมีกล่อง
พี่ว่าน่าจะกล่องซ้อนกล่องซ้อน
ไม่ใช่แกเขาเปิด
โอ้ย
ว้าวจริงเหรอ
อะไรบ้างอะไรบ้าง
โอ้ยสวย
น้องบอกบ่นอยากได้สายบ่นกับใครไม่รู้บ่นกับพี่รอนครับผมพี่รอนทนไม่ได้ทนไม่ได้ครับผม
ทนไม่ได้ทนไม่ได้
ก็เลยซื้อสายกีตาร์มาให้ขอบคุณรอนมากเลยครับอะไรครับผม
เร็วเร็วเฮ้ย
อันนี้ไม่ให้ดูได้ไหม
อ่า
ทำไมอ่ะ
ดูหน่อยดูหน่อย
น่ารักไหมครับ
มันลูกผมอ่ะพี่โอมพี่รอน
เอ้ยดูดิดูดิก่อน
นี่รูปนี้ไม่พอรูปนี้ไม่พอมีคลิปด้วยเดี๋ยวให้ดูคลิป ต่อไปเปิดเปิดสระเป่าลมได้เลยครับผม
มา สะเป่าลม
ต้องเก็บ
สะเป่าลม
เอ้า
อันนี้ผมขอแกะเองนะ
กล่อง
อ่า
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
เอาเลยเอาเลย อยากช่วยอ่ะอยากช่วยอ่ะ
อยากช่วยอ่ะไอ้
อยากช่วยเปิดอ่ะ
อะไรครับผม
โอ้
เฮ้ยกระเป๋ากีตาร์
ยกระเป๋า
กระเป๋ากีตาร์ครับผม
อุ้ย กระเป๋ากีตาร์อ่ะขอดูสายก่อน
อ๋อ
อู้อยากได้นี้มานานแล้ว
อุ้ย โอเค
ไม่เอาไม่เอาพูดเล่นครับ
เฮ้ย
เออ
กราบคนให้สิ
กีตาร์เลยแล้ว โอ้โหเสียงโคตร
ว้าว
บอด
ดี
สักเพลงดิสักเพลงดิ
สักเพลงนี้อ่ะสักเพลงนี้
อ่ะมา
ที่ซ้อมมาที่ซ้อมมา
อ่ะ มีวานตัวน้อยลอยน้ำมาน่ะ
เออมันมันบอดอ่ะ
เออ
เธอร้องด้วย
อ่า
โอ้โห
โอ้ อ่ะ พอพอพอ
พอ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 
สุดยอดชอบไหม
ชอบครับ
ดีใจไหม
ดีใจครับขอบคุณพี่ปอครับขอบคุณพี่โอมขอบคุณพี่วันนี่ครับแล้วก็ขอบคนดูเอ้ยขอบคุณคนดูด้วยครับ
อ่ะอีกคนเนี่ย
อ้าวใครอะใครหายไปอะ
ขอบคุณพี่รอนด้วยครับ
โอ้
อ่าเซอร์ไพรส์ครับผ
ย เย้
ม เรียบร้อยแล้วถ่ายเสร็จแล้วครับผม
โอเคถ่ายเสร็จแล้วเก็บเก็บ
ถ่ายเสร็จแล้วเก็บแล้วครับผม
อ้าวอ้าวขอ
ไม่
อะไร
ขอ
ไม่ไม่ไม่ใช่ของไฟพี่ยืมมา
ไม่ใช่ ไม่ใช่ของพี่โอ
อ้าวขอ
พี่ยืมของเพื่อนมาจริงๆพี่ยืมของเพื่อนมา
ขอ ขอ
เอา
อันนี้พี่ไปยืมเพื่อนมาเพื่อมาแกล้งไฟนั่นแหละ
อ่าอยากได้กีตาร์
เอาก็มันของเพื่อนพี่พี่จะ
อ้าว
เอาไม่ใช่อ่ะให้โทรไหมอ่ะเออพี่วานครับเออ เรื่องกีตาร์ครับกีตาร์ที่แบบว่าที่ผมยืมพี่วานนะครับพี่พี่วานพี่วานช่วยบอกน้องไฟหน่อยว่าผมไปยืมกีตาร์มาจริงๆครับผม
อ๋อใช่ครับไปยืมมาจริงๆนะครับ
เนี่ยเห็นไหม
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน
ไปอยู่กับ ร้องไห้ทำไม ฮะ ก็มันไม่ใช่ของเราเราก็ต้องเอาไปคืน ทำไมอ่ะ
ไม่เชื่อพี่อ่ะพี่ยืม
อ่ะก็มันไม่ได้ของเราอ่ะร้องไห้ทำไมอ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวพี่โทรอีกรอบหนึ่งเพื่อความยืนยันอีกทีหนึ่ง ไปร้องไห้ทำไม
ร้องไห้ทำไม
พี่วานครับน้องร้องไห้นะครับผมแบบว่ากีตาร์นี้ตกลงมันยังไงกันแน่ครับเนี่ย
น้องร้องไห้เหรอ
ใช่ครับ
โอ้ ทำไงดีเนี่ยเสียหายเหรอครับมันแพงดิ
เออเพลงนะ
พี่เขาซื้อมาแพง
โอ้แล้วก็ นี่เขาก็เล่นกันอยู่ด้วยอะของรักด้วยเนี่ยนี่
ใช่
พี่เติ้ลมาเนี่ยมาหานี่ก็ถามหาเนี่ยพี่เติ้ล
อ๋อ อ๋อผมจำผิด <laughs> เฮ้ยผมจำผิดนะ อ๋อกีอ๋อกีตาร์ตัวนั้นคืนไปแล้ว โอ้ขอบคุณมากครับผมแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ใช่เลยครับงั้นอ่ะ อ๋อจำได้แล้วผมเป็นคนซื้อมานี่เองอ่ะ
อ้าว
เอาให้น้องเอาให้น้อง
อ้าว
เอาให้น้องเอาให้น้องอ่ะอ่า
อ้าว ให้ก็ให้
อ่า
ดีนะที่ไม่ใช่ของพี่เขาอะ
อ๋อ
ขอบคุณครับ
โอเคครับผมเฉลยครับผมซื้อให้ครับผม
เย้
เอ้ยอ่ะพี่วานช่วยอวยพรวันเกิดน้องหน่อยครับผม
นะครับ Happy Birthday นะครับ ขอให้มีความสุขแล้วก็ขอให้ได้
ครับ
ขอให้เล่นดนตรีเก่งๆแล้วก็ได้กีตาร์เพิ่มอีกหลายๆตัวนะครับ
ครับขอบคุณครับ
อ่า ขอบคุณมากเลยครับผมโกรธพี่ไหม
ไม่โกรธเพราะว่ายังไงปีหน้าก็ได้ใช่ไหม
ไม่โกรธไหม อ่ะบอกรักบอกรักพี่คนนี้หน่อยดิ
นะพี่ รักพี่วันนี้กับพี่โอมครับ
อ่าเคยบอกพี่ว่ายังไงนะถ้าได้กีตาร์แล้วทำยังไงนะ
อืมรักษาดีๆอ่ะ
แล้วยังไงต่อ
ดีดให้เก่งกว่าเดิมนะ
อ่า ความฝันใช่ไหมนี่คือความฝันของเรา พี่ทำตามฝันของตัวเองแล้ว ยังไงก็ต้อง
เป็นเด็กด
เป็นเด็กีดีนะเชื่อฟังนะ
ครับ
อ่า
ไม่ดื้อแล้วนะ
ไม่ดื้อนะพี่โอมแกล้งเฉยๆนะครับอย่าดราม่าครับผมเพราะว่ารักน้องจริงๆคือน้องเนี่ยมันมันเป็นคนที่แบบว่าอะไรแกล้งยากรู้หมดทำเป็นรู้หมดอ่ะเออเดี๋ยวพี่ต้องเซอร์ไพรส์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ทำเป็นรู้
เจอนี่ของจริงครับผม <laughs> น้ำตาแตก โอเคครับผมชอบคลิปนี้กดไลค์นะยังไงก็ขอบคุณพี่ปอนะครับขอบคุณอ่าพี่พี่รอนนะครับที่ส่งของแบบตรงใจน้องมากเลยถ้ารอนดูคลิปนี้นะครับอ่ะรักบอกรักพี่รอนเนอะ
อ่ะ ใช่น้องชอบ
รักพี่รอนอ่ะแล้วก็อยากให้พี่รอนมาสอนกีตาร์อีก
อ่าอันนี้คือเขารักกันมากจริงๆครับผมพี่น้องพวกนี้
เออ
แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยวางแผนแล้วก็จัดห้องให้เรียบร้อยนะครับผมยังไงก็ชอบคลิปนี้กดไลค์แล้วก็อวยพรวันเกิดให้น้องสาวของพี่คนนี้นะครับผม
น้องชาย
เอ้ Happy birthday ขอบคุณมากครับผม